ทานแบบ
ก่อนถึงป้ายหมากพริกนะคะ
ชวนชวนไปเขาบรรทัดอยู่เนี่ยเจ็ดวัน
โอ้ยเราจะมี
แล้วแต่
โอ้เจ็ดวัน
คาเฟ่อยู่ตรงนี้
ลายาวเลย
พี่ต่อขึ้นมาเปิดคาเฟ่ให้เราก่อนนะคะ
ช่วงสงกรานต์
เดี๋ยวซาลาเปาจะมานะคะ
มีคนมา มีคนมาเรื่อยๆเหมือนกัน
<laughs> แต่พี่เขาเอาแบบซาลาเปาล่อเราว่า
มีลูกค้ามาไม่ขาดสาย
ถ้าแบบเดินกลับมาช้าเราจะได้กินซาลาเปาช้านะเขาบอก และนี่คือติดเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ ปตทสนามเป้า เรากำลังจะไป ดอยหมากเผ็ด
พริก
วันนี้เราเดินทางกับ โลกของคนเดินทาง
<laughs> คิดนาน
เรากำลังจะไป แล้วเดี๋ยวเรา
กินเถอะ <laughs> นี่คือกางเกงเดินป่านะครับ
อะไรวะ
น้ำตาล
น้ำตาล พี่กินกินอย่างนี้นะคะนี่ ใส่น้ำตาลลงไป เวลาแปดโมงเราถึงคุณแม่ใหญ่ และนี่คือ ติเที่ยว และนี่คือคุณแม่ย่า เขาบอกว่าหมากพริกเดินไม่ยาก สองกิโลเอง และนี่คือสะพานป้าย เรามากินข้าวกันที่นี่ก่อนที่จะขึ้นข้างบน
นั่งประมาณสองชั่วโมงครับ
นั่งไปสองชั่วโมงสามสิบกิโล สองชั่วโมงถึงจุดเดิน ปะเดี๋ยวเรา เตรียมตัวขึ้นรถ
นอนแล้วนอนแล้วเนาะ
นี่
คนตรงนั้นเลย เราเห็นตั้งแต่แม่งยังเด็ก พวกเดี๋ยวนี้กลาย ผมยาวเงี้ยโอ้โหตั้งแต่ ค้างคาว
หมู่บ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้านมูเซอ ที่ไหนก็ไม่รู้จักที่หลับ
หลับ
อืม
หลับได้ด้วย
ก็มันมึนอ่ะ ก็หลับ บ้านที่ซื้อกับ นู่นเดินไปหนึ่งลูกสองลูก
น้ำอยู่นู่น
สามลูกลูกที่สามนั่นคือแคมป์สำหรับคืนนี้ของเรา อันนี้ บ่ายโมงห้าสิบรับประทานอาหารไก่ทอดกับ ข้าวเหนียว ไปเอาน้ำมาด้วยน้ำสองขวด มากค่ะ
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมหนักมาก กูแหกนะ
ยังแบกน้ำไป
แม่ดียังบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเรากำลังจะเริ่มเดินขึ้นดอยหมากพริกกัน ไม่รู้จะถึงกี่โมงแต่คงไม่เกินมืดหรอก ไป let's go เจอกัน ดอยหมาก
ขึ้นก็ชันแล้ว
I was lost to the menace of the mind. Sucker punched by love most of my life. Told myself I would always toe the line.
เราเดินมาถึงกิโลนึงแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เดินสามพักสี่
เหนื่อยอ่ะ
Tripped on love and fell. You shook me out my shell. Now I know you
<laughs>
และนี่คือ
well.
เหนื่อย
Tripped on love and fell.
ทำไมถึงชื่อหมากพริก
เพราะว่าที่นี่เป็นดอยที่เผ็ด
ใช่เหรอ
ปลูกพริกก็เลยเป็นดอยหมากพริก
อันนี้จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
เนี่ยพี่เขาอาจจะมีก็ได้คำคม
มีไหมคะ
<laughs>
Life can switch from light to dark. Loving you, that's the easy part.
ลมเพลมพัดแล้วเมื่อไหร่จะลมมารับของเรา
อันนี้คำคม <laughs>
Tripped on love and fell. You shook
ทางโน้น
my shell.
ที่เราจะต้องขึ้นไป
Tripped on love and fell. You shook me out
เอาลงทางนี้เหรอ
Now I know you well.
ดอ
I fell for you. I fell for you. I fell for you.
เราถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ เดินมาไม่ได้เลย
เพราะว่าข้างบนมันเป็นสันกลางไม่ได้
มันเป็นสันเรากางไม่ได้เฮ้ยพี่ต่ออยู่จะขึ้นไปต่ออีก
นี่ครับ นี่ครับ ที่เราจะต้องขึ้น ไปกางเต็นท์กันดีกา
ตึ๊ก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 ดูคนกางเต็นท์
<laughs> ดูคนกางเต็นท์
ไม่โดนแม่ดุด่าและนี่คือจุดชมพระอาทิตย์ตกณดอยหมากพริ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 กอุ้ยยังไม่ได้ตะโกนเลยอ๋อต้องไปกดตะโกนตรงป้าย
เออ
ตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะฮะทุกคนมันจะมีทั้งหมดสองฝั่งเราสามารถเดินไปได้แต่ว่าเราเลือกมาฝั่งนี้เพราะว่ามันเห็นทิวเขา
เราขี้เกียจ
มาพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปทางนู้นกันบนนู้นจะมีป้ายดอยหมากพริกเราจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะสวยแค่ไหนสำหรับวันนี้ไปกินข้าวกันเถอะทุกคน
มีเมนูอะไรคะ
อันนี้ถวายเจ้าที่ครับ
เอาอุตส่าห์ซอกซอไปถ่าย
เข้ามา
ออกมา
ไปทางนู้นเอาต้มจืดอีกไหมครับหม้อมาได้เลยนะครับ
พอแล้วครับ ไม่มีคนกินละ
สดเลย
อันนี้มันดูเหมือนขากใส่ผมมากกว่าไหมแบบ
เรากำลังจะขึ้นไปที่
ตาย
ยอดดอยหมากพริกเนี่ยเราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนไหมออกมาเนี่ยเห็นปะ
มันขึ้นยังไงอ่ะ เออ
วันนี้นะคะ
มีคนอื่นขึ้นไปยังคะพี่
ตอนนี้
แค่สองคน
แค่สองคนนั้นสองคนนั้น
เอาน้ำไหม
แป๊บเดียวก็
เรา มาแวะคาเฟ่ก่อนถึงป้ายหมากพริกนะคะ
ชวนชวนไปเขาบรรทัดอยู่เนี่ยเจ็ดวัน
โอ้ยเราจะมี
สบายเลยเนี่ย
คาเฟ่อยู่ตรงนี้
อืม
พี่ต่อขึ้นมาเปิดคาเฟ่ให้เราก่อนนะคะจะมีกาแฟโอวัลตินเดี๋ยวซาลาเปาจะมานะคะ
ช่วงสงกรานต์
ไม่ยากเท่าตรงนั้น นู้นยากกว่าอีก
อืม ปีนป่ายกันสนุกละ
ถึงยอดดอยหมากพริกเลี้ยวหกโมงสิบห้านาที เริ่มขึ้น
เดินเป็นไงบ้าง
ตอนตีห้า
เหนื่อยไหมยากไหม
มันก็ปีนป่ายอะ สำหรับหนูหนูก็ว่ามันไม่ยาก <laughs> แต่ว่าถ้าแบบขึ้นกลางวันขึ้นแบบตอนที่แบบมันเห็นแสงอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบง่ายกว่า เออ
เดี๋ยวเราจะรู้ว่า ทางที่เราขึ้นมาเป็นยังไงเพราะเราขึ้นมามืด
ใช่เราขึ้นมาตั้งแต่ตอนตีห้า
แล้วคำพูดที่ว่าขึ้นมาได้ยังไงก็จะมา
ถูกต้องตอนนี้เรากำลังรอดูแสงขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายป้ายกัน
สาวคุยกับนนท์เลยว่า ปั่น
ดอยหมากพริกพี่มาแล้ว
เราก็จะลงจากหมากพริกแล้ว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวได้ภาคกีฬาวันๆแทน
อ๋อไม่
ไม่ครับผมถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องกดดันเลย
อ่าผมถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บข้างล่างนะครับ แล้วแต่ละเขาแต่ละแต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกัน ธันวาหนักมาก
เราเก่งมากที่เราขึ้นไปได้ และนี่เรากำลังจะลงไปข้างล่าง ระหว่างที่เราอยู่ข้างบนเราแบบว่าหิวมาก ท้องร้องตลอด
สบายสบาย
อันนี้จุดอะไรจุดคาเฟ่
อันนี้จุดคาเฟ่
อ้าวแล้วซาเปาไปไหนอ่ะ
นี่ไงซาลาเปา
ในมือไปไหนล่ะ
กินหมดแล้ว
<laughs> เราเราบอก
กินอีกลูกได้ไหมคะ
ได้ครับผมไม่ไม่มีใครกินนะข้างล่างโจเขาจะไป
ถ้ามาเพจนี้เราจะได้กินซาลาเปา
เขาจะไปโรด
ใช่
คุย
เพจโลกของคนเดินทาง ตอนเช้าพี่ต่อมาตั้งคาเฟ่ แล้วก็พอลงมาเราก็ได้กินซาลาเปา
ถึงยอดนั้น ถ้าจะเอายาวหน่อยก็
ตอนเช้านี่กี่โมงนะตีสี่กว่า
จากวาโจ
เราขึ้น
เอ้ย
เขาอี
มาถึง
ตีห้า
กาน
เราเริ่มเดินตอนตีห้า
ปุยหลวง
มันเชื่อม
คาเฟ่เปิด
เรือเปอร์
กันนะเนาะ
แล้ว
เฮอ
ไก่ไปจบแค่ปุยหลวง
แล้วเราก็ขึ้นไปถึงหกโมงสิบสี่นาที
ไม่ได้ต่อรอเปอร์เซ
เนี่ยไปอีกรูทหนึ่งก็คือเดี๋ยวตั้มไปจากแล้วก็ไปปุยไอไปเรือเปอร์เฮอ
หนึ่งชั่วโมง หน่อยๆแล้วเราก็ลงมาถึง
ไปฟังเนาะ แล้วก็ไปเวโจ
แปดโมงครึ่ง
อืม
แล้วก็
เจ็ดโมงสี่สิบเราลง
พอ ครบตรงนั้นแล้วก็จะมี
ได้หนึ่งชั่วโมง
ปีวาโจ ซึ่งขึ้นมาใกล้ๆ
ซาลาเปา หมู่บ้านก็ไก่อยู่ข้างล่าง
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มไก่
เอาข้าวต้มไก่
ไก่หรือหมูวะ นั่นแหละ อร่อยมากลงมาถึงใจ เกือบเก้าโมง
<laughs>
ใครจะมาก็ตัดสินใจมาเลยนะปลายปี สวยแน่นอน รับรองปัง เมื่อกี้กินซาลาเปามาสองลูกนะ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม และนี่คือ ดอยหมากพริก เจอกันใหม่ทริปหน้าไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ในเพจ และนี่คือติดเที่ยว
<laughs>
บาย